No, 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 I'm not bitter, I'm not mad. Well, maybe just a little, just a tad. I know every apple here ain't bad, but I found a worm in every single one I had. Them boys are nuts, they're driving me bananas. Oh, boy, he should pack 'em up and ship 'em out. The boys, the boys, the boys, the boys. I hate boys, but boys love me. I think they suck, and my friends agree. I hate boys, but boys love me.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสุดสวย
สุดสว ย
อยากสวยให้สุดต้องดูสุดสวยค่ะ
ต้องดูสุดสวยนะคะ
ถูกต้องแล้วนะคะวันนี้กลับมาเจอกับเรา 3 คนเช่นเคยเลยนะคะ
ใช
ในช่วงสัปดาห์แรกของปี
่
ค่ะ
2556 ผ่านไปแล้วนะ
ถูกต้อง
นี่ก็ถือว่าเป็นวันเริ่มต้น สัปดาห์ที่ 2 ของปี 2556 ปีงูเล็กนั่นเองนะคะ รับรองเลยว่าวันนี้เรามีสิ่งดีมาฝากแบบเต็มอิ่มอย่างแน่นอน
ใช่แล้ว แน่นเอียดอ่ะ
แต่ว่าปีใหม่แบบนี้กลัวว่าคุณผู้ชมจะลืมเรานะคะ
ใช
เพราะฉะนั้นขอ่แนะนำตัวก่อนแล้วกันในวันนี้นะคะ กับอุมิลดาเจริญทวีรัตน์ค่ะ
ค่ะและชิวๆตวงพรพรประเสริฐค่ะคนเดิมค่ะ
และทรายระมิดาเจริญมากค่ะ
เออเจริญมากเลยอ่ะแล้วก็สวยเลิศมากเลย
เออ ปีใหม่คนใหม่ทุกอย่างต้องใหม่หมด
นี
เออ่คุณเริ่มอะไรใหม่
ไปทำอะไรใหม่มาบ้างคะ ไปทำอะไรใหม่มาบ้างไอ้ฟังคำถามก่อนนะคะไปทำอะไรใหม่มาบ้า
ไปทำอะไรใหม่มาบ้าง
ง
อยากจะคิดว่าพักผ่อนดีกว่าค่ะ เพราะว่าพักผ่อนให้มากขึ้นเพราะปีที่แล้วเนี่ยไม่ค่อยได้พักผ่อน
<laughs> อืม
ปีนี้ก็แบบว่าพักผ่อนให้มากขึ้น นอนให้มากขึ้น
โอ
แล้วก็ดูแลตัวเองมากขึ้นอย่างงี้
้ ปีที่แล้วงานแน่นเหรอคะ
เปล่าค่ะปีที่แล้วบอกว่านอนดึกดู YouTube
อ๋อ อ๋อ
<laughs> ดูได้ไงการแต่งหน้านู่นนี่มาอัปเดตให้กับคุณผู้ชม เพราะว่าวันนี้
ๆอ่า
อืม
สังเกตว่าการแต่งหน้าของเราทุกคนเนี่ยจะมีแบบว่า character กันทุกคนเลย
character เออนะคะอ่ะติดตามแล้วกันนะคะ
character
เพราะว่าแน่นอนวันนี้เรามีสิ่งดีๆมาฝากคุณผู้ชมนะคะเริ่มต้นปี
ใช่ค่ะ
2013 แบบนี้แล้วมาพร้อมกับเทรนด์ที่น่าสนใจมากมาย โดยเฉพาะเสื้อผ้าหน้าผมนี่เราต้องแบบเอาให้เข้ากับเทรนด์นะ
ใช่แล้ว
แล้วก็หลักๆผู้หญิงจะสวยได้
อือหือ
ก็ตรงที่หน้าเนี่ยแหละ
ใช
บางทีมันก็
่
อืม
มีเคล็ดลับเล็กๆ น้อยๆ มาฝากกันซึ่งวันนี้นะคะเรามีเคล็ดลับในการแต่งหน้ามาฝากกันด้วย
เออ
เอ๊ะทำยังไง ให้แต่งหน้าให้เหมาะกับบุคลิกเราทำยังไงนะคะ จะได้ดูเป็นสาวที่แบบเปรี้ยว หวาน มั่นใจ คือมันหลากหลาย character อย่างที่ทรายบอกจริง
อืม ใช่ค่ะ
ค่ะ วันนี้ไม่ใช่มีแค่เรา3คนนะคะ
ๆนะคะ
เพราะว่าวันนี้เรามีวิทยากรชื่อดังเนี่ย
อ่
ใช่
มาให้คำ
า
แล้ว
แนะนำเกี่ยวกับการแต่งหน้าในปี 2013 ด้วย
อือ
ถูกต้อง
เราจะมีเทรนอะไรแล้วก็สีผิวอะไรที่แบบว่าเหมาะ
หือ เหมาะเนาะ
จะแต่งหน้าอะไรนี่ดูข้างหน้า
นี่เป็นไงล่ะ มาเป็นเซตเป็นคอลเลกชันเลยนะคะเดี๋ยวพูดถึงวิทยากรที่จะมาร่วมพูดคุยในรายการ
อืม ค่ะพี่อู
ค่ะ
ต้องบอกเลยว่าเป็นวิทยากรพิเศษนะคะที่เราแบบโอ้ยได้รับเกียรติอะ
ค่ะ ใช่
คือจริงๆเราจองตัวมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะจ๊ะ
คิวแน่นม้
กว่าจะได
ไม่ใช่ว่า
าก
จริง
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บจะมากันได้นะ
ๆ
ค่ะ
ไม่ใช่เลยนะคะต้องบอกนิดนึงก่อนเลยว่าเป็น
อืม
ผู้ที่มีความชำนาญนะคะจาก MTI
MTI แค่ชื่อก็แบบ MTI ว้าว
MTI นี่เดี๋ยวเราจะแนะนำตัวอย่างเป็นทางการในช่วงหน้าละกัน
อือ
ได้
นะคะว่า
หือ
เลย
จะเป็นใครแต่ว่ารับรองแล้วคุณผู้ชมหลายคนเนี่ยน่าจะแบบเคยได้เห็นหน้าเห็นตากันมาแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
นี่บอกแค่นี้ก่อนละกันแต่
อืมคุ้น
ใช่
ว่าที่ไม่ธรรมดาตรงที่ว่ามาพร้อมกับเทรนด์เรื่อยๆเพราะวันนี้บันดาล นี่
ๆใบหน้าของพวกเราสามคน
เปลี่ยนให้เราบอกว่าเป็นไงล่ะวันนี้เป็นสาวแบบ
กล้องซูมแต่ละคนกล้องแพนแต่ละ
สวย
สาว
คนสิ
เลิศ
สาวที่ shocking pink มากอ่ะ
ใช่
อืม
สีชมพู pink มาเลยอ่ะ
เกาหลีมากเลยนะ Girl Generation
เป็นไงล่ะ
คนที่10 Girl Generation
นี่
คนที่10
อ่ะแล้วคุณน้องมาเป็นอะไรจ้าวันนี้
นี่ คุณน้องวันนี้คุณน้องถ่ายรายการเสร็จคุณน้องก็จะขี่สฟิงค์กลับเมืองแล้ว
อ
สปริงมันคืออะไรอ่ะ
มาจากประเทศอียิปต์
่า คลีโอพัต
What spring
คลีโอพัตราเหรอ
เออ
เออสวยงาม
คุณล่ะคะ
เออแล้วเธอล่ะจ๊ะ
วันนี้มาจาก อัลปาตากิโอ
ฮะ
คืออะไรนะเมืองนะชื่อเมืองเหรอ
วันนี้ วันนี้ขอเป็นในมาดของมุนิน
ไม
สุดส่วย
อ่ะ มันคือแบบ
มูนินเหรอ
มันคือเจ้าหญิงอะไรเนี่ยแตงอ่อนหรือเปล่า
อุ้ยนางเอกจากวงหรือเปล่า
เจ้าหญิงแตงอ่อนนั้นมันไทยไปฉันต้องบอกว่าอินโทรนิดนึงนะดูจากสีผิวของฉันแล้ว
เออ
ใครต่อยตาเธอมาน่ะ
ก็
เอาไม่ใช่
สีผิวได้ปะ
นี
เอาก็โอเค่
ติดตามแล้วกันนะคะเพราะว่าเรามาพร้อมกับเทรนด์การแต่งหน้าให้เหมาะกับสีผิวด้วยนะคะ
ค่ะ
อ่า
รวมถึงนี่เลย SMS ในวันนี้มาร่วมสนุกพูดคุยกันได้เลยนะคะเพราะว่า SMS ของเราเนี่ยนะคะจริงๆแล้วมีประเด็นที่น่าสนใจนะว่า
ถูกต้อง ประเด็นวันนี้อะไรเอ่ย วันนี้ค่ะ SMS ของเรา ปี 2013 นี้คุณอยากให้การแต่งหน้าของคุณนั้นเป็นแบบไหน ส่งมาร่วมสนุกกันได้นะคะที่ 4247276 ค่ะถ้าเกิด
นะคะ
ประเด็น SMS ไหนถูกใจแล้วก็เรามีของรางวัลมอบให้
ของเราว่าเป็นอะไรของเราว่าเป็น
คุณผู้ชมทางบ้าน
ค่ะ
อะไร
ตึงตื้อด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 ึงตื้อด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 ึงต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 ึง
อันนี้บอกใบ้ก่อนนะ
อะไรอ่ะ
อันนี้ไม่รู้เลยนะอันนี้ไม่รู้เลยเราขออุบไว้ก่อน
ไม่รู้เลย
อ๋อ
ขอบอกว่าของรางวัลเด็ดมาก เด็ดจริงๆ
ไม่รู้เลยนะว่าจะให้เอาอะไร
เออ
นะ
ยังไงก็คุณสาวๆหลายๆคนที่ดูรายการเราเนี่ยรับรองว่าต้องถูกใจอย่างแน่นอน
ค่ะ ใช่แล้วเอาล่ะจะช้าอยู่ยาวเดี๋ยวไปพักกันแป๊บนึงแล้วกันนะคะกลับมาช่วงหน้ารับรองว่าเรามาพร้อมกับแขกรับเชิญพิเศษที่จะบันดาลให้คุณนะคะดูสวยดูมั่นใจมากยิ่งขึ้นต้อนรับปี
เอ อ เออ
2013 เลยค่ะ
Hey, boy, shake it. If you hate the boys.